พามาชมวัดศรีชุมครับ ถ้าเดินคนไทยค่าเข้าชมอุทยาน 20 บาทนะครับ ถ้าเข้ามา ข้างหน้าตรงนี้เดินเข้าไม่ได้นะครับ ต้องเดินอ้อม ก็จะเจอ พระประธานอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมพระประธานตรงนี้นะครับ เป็น ไฮไลท์สำคัญเหมือนกัน อันนี้เป็นต้นมะม่วง พันธุ์สีชุมนะครับ อายุ 200 กว่าปี ลองเปรียบเทียบขนาดดูนะครับ กับคนยืนว่า ต้นมะม่วงต้นนี้สูงใหญ่ขนาดไหน 200 ปีนะครับ ไม่แน่ใจว่าออกลูกตอนช่วงเดือนไหน สูงใหญ่มาก เป็นต้นมะม่วงป่านะครับ วัดศรีชุม เส้นรอบวงประมาณ 6 เมตร สูงประมาณ 20 เมตรนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า <laughs> สูงประมาณ 20 เมตร ขนาดไหนก็ มาวัดได้ที่วัดศรีชุมนะครับ ต้นมะม่วงข้างๆ พระประธานวัดศรีชุม เป็นต้นมะม่วงป่า
Trois fois moins.
ศรีชุมมาจากคำว่าสรีชุมนะครับ สรีก็คือต้นโพ ชุมก็ ขึ้นอยู่ชุกชุมนะครับ ความเดิมก็น่าจะหมายถึงว่าพื้นที่ตรงนี้มีต้นโพขึ้นอยู่ชุกชุมนะครับ มากมาย แต่ว่าด้วยความที่ไม่เข้าใจก็เพี้ยนกลายเป็นว่า สี ชุมนะไปนะครับในปัจจุบัน
Ouais, avant la cloche là.